ในกรอบเอเชียยุโรป
ทำได้
ในกรอบ ARS
โอเคครับ
นี่ฮาวสวัสดีครับ
ในกรอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ผมฟารอนรายงานสดที่ศูนย์
ก็ พูดถึงด้านเศรษฐกิจนิดนึงนะครับก็
นะศูนย์จีนอาเซียนครับหรือว่าที่เรียกอย่างหนึ่งว่าอาเซียน China Center นะครับเป็นศูนย์นะครับที่เป็นนั้น
จีนก็เป็น เศรษฐกิจ ก็ใหญ่เป็นอันดับ
เป็นหนึ่งครับของอาเซียนครับ
ที่สองของโลกนะฮะ
ถือว่า เป็นศูนย์ที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งครับ
การค้าระหว่างไทยจีน
ระหว่างจีนกับอาเซียนครับโดยเฉพาะในเรื่องของตลาดการค้าที่มีขนาดใหญ่ครับโดยเฉพาะประเทศจีนครับมีมหาอำนาจครับ
ก็ ถ้าปี ที่ผ่านมามูลค่าก็ประมาณ
สิ่งที่สำคัญครับท่านผู้ชมนะก็คือในเรื่องของการค้านะครับจีนกับอาเซียนเนี่ยมีความสัมพันธ์กว่า
15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ
20 ปีที่แล้วนะครับ
จีนก็
ตอนนี้ก็จีนเนี่ยก็ได้ตลาดอาเซียนเป็นตลาดที่สำคัญที่สุดในการที่จะส่งออกสินค้าของจีนมายังเมืองไทยนะครับ
ลงทุนในไทยเป็นอันดับสอง รองมาจากญี่ปุ่น แล้ว
มายังอาเซียนแล้วก็เมืองไทยนะครับ
ก็มีนักธุรกิจบริษัท
ซึ่งในอดีตเนี่ยจีนเนี่ยยังไม่ค่อยมีความสำคัญทำให้การค้ายังไม่เกิดขึ้นแต่ปัจจุบันนี้อาเซียนเริ่มเปิดประเทศเสรีการค้าทำให้การค้าระหว่างจีนกับไทยเนี่ยเจริญ
ไทยที่มาลงทุน ในจีน ค่อนข้างเยอะนะ ในด้านการสังคม
อาเซียนจีนกับอาเซียนมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วครับ
วัฒนธรรมก็มีความร่วมมือนะครับก็
สิ่งที่สำคัญคือในอนาคตจีนคาดว่า
มีการแลกเปลี่ยน
จีนจะส่งออกสินค้า
การใช้ภาษาแรงนะครับ
ประมาณ 4 แสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับหรือว่า4 แสนล้านเหรียญนะพูดถึงเพื่อเป็นตลาดใหญ่ครับที่สุดของอาเซียนก็ว่าได้ครับจีนดังนั้นนะเราเป็นคนไทยเราต้อง
ปัจจุบันนัก ไทยในจีนก็ประมาณ 3,300โดยประมาณ 60%
มีความร่วมมือเป็นญาติพี่น้องเป็นมิตรกันครับระหว่างจีนครับจีนก็เหมือนกับพี่น้องของเราสิ่งที่สำคัญนะครับ อาเซียนนะครับกับจีนครับก็จะมีความเข้มแข็งต่อไปในอนาคตครับแล้วก็ เราเป็น
ก็
จีนนี่ก็ยังใช้สินค้าอย่างของไทยในพวกในเรื่องข้าวหอมมะลินะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผลไม้ของไทยก็
จีน ก็ทราบว่าจีนเป็น สถาน ไทยก็แห่งนี้
ยังบริโภคกันอยู่ประเทศจีนครับตอนนี้ก็ศูนย์อาเซียนครับก็จะตั้งอยู่ที่กรุงปักกิ่งครับประเทศจีนครับแล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็ฟารอนนั้นต้องขอบคุณครับก็ผมหวังว่า
โด ย พนักงาน ของไทย ในจีนมีทั้งหมด 9แห่งนะครับก็
ไทยกับจีนครับจะเป็นพี่น้องกันต่อไปในอนาคตครับขอบคุณครับ
เรายังมีสถานทูตใหญ่8แห่ง